ว่า เอ่อ หินหินตรงเนี้ยเป็นหิน black tourmaline เนี่ยเป็นหินที่ใช้ล้างคุณไสยมนต์ดำโดยโดยเฉพาะอยู่แล้วเป็นมีชื่อภาษาไทยว่า ไหมดำหรือว่าเป็นพลังหินแห่งไฟ หรือหินแห่งพลังที่จะทำให้เกิดไฟฟ้าสถิตในร่างกายนะคะ เมื่อเวลาเกิดความร้อนนะอันนี้คือ ที่เขาอธิบายไว้แต่พอตอนเรานั่งเนี่ยคือตอนแรกเรายังจะไม่รู้รายละเอียดขนาดนี้แต่เวลาเอ่อการเชื่อมต่อพลังเนี่ยเอ่อผู้รู้มาสอนว่าให้ใช้มือถูกันถูกันจนเกิดเป็นความร้อนเลยซึ่งเหมือนกับแบบเวลาที่เราจะตีเหล็กหรืออะไรเราก็ต้องถูกันอย่างนั้นเลยมันมันเป็นความเชื่อมโยงซิงโครไนซ์กันพอดีนะคะ ซึ่ง อัญมณีชนิดนี้จะเกิดพลังไฟฟ้าสถิต ในในตัวของเขาเองจะทำให้เกิดการปกป้องนะคะ จากพลังอำนาจมืดความชั่วร้ายคุณไสยมนต์ดำคำสาปแช่ง แล้วก็เอ่อความไม่ปรารถนาดีต่างๆของศัตรูเรานะคะ เพราะว่าในโลกทุกวันนี้เราก็ประกอบไปด้วยพลังงานความเครียดพลังงานลบที่สาดอารมณ์ใส่กันอยู่แล้วค่ะ และประกอบกับอ่าร่างกายของคนเราเนี่ยจริงๆก็คือเป็นดินน้ำลมไฟในร่างกายของเราเนี่ยนะ มีสี่ธาตุคือดินน้ำลมไฟถ้าเราได้นำภาพ ธรรมชาติซึ่งมีดินน้ำลมไฟอย่างที่ส่งไปหน้าแชท เป็นพระเอ่อพระอาทิตย์ใช่ไหมคะก็คือแทนธาตุไฟ น้ำแทนธาตุน้ำต้นไม้ธาตุไม้นะคะแล้วลมซึ่งอยู่ในบรรยากาศธรรมชาตินั้นก็คือธาตุลมเนี่ยมันก็จะเชื่อมต่อเข้าเข้ากับหินแล้วส่งพลังออกไปนะคะ เออกวันนี้ก็อยากให้คนทุกคนนะลองคิดใบหน้าคนที่เราแบบ อยากจะส่งพลังให้วันนี้หนึ่งคน อาจจะเป็นคนที่เราชอบว่าเราตำหนิเราบ่อยๆเป็นเจ้านายเป็นเอ่อภรรยาสามีหรือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานที่คอยจะทิ่มแทงเรานะคะ หรือคนที่ที่เรารู้ว่าคนเนี้ย เขาโดน คุณไสยมนต์ดำละ คำพูดคำจาของเขาเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้คิดหน้าคนนั้นขึ้นมาแล้วเวลาส่งพลังเนี่ย ก็ส่งออกไปเลยที่จักระหกแล้วก็จักระสี่ของเขานะคะ จริงๆจริงๆเนี่ยแต่ละคนเนี่ย จะมี ธาตุพลังของตนเองเนี่ยต่างกันไปนะคะที่เป็นจุดเด่นของตัวเมทาเนี่ยจะเด่นทางทางด้านไฟไฟลาวาอยู่แล้วนะคะจะมีธาตุไฟลาวาแล้วก็ธาตุน้ำแข็งของตนเองคือมันไม่มันคนเรามันไม่ได้มีแค่สี่ธาตุนะถ้าเรา เออศึกษาไปแต่ละคนเนี่ยมันจะมีเยอะมากเป็นอนันต์เลย ธาตุลาวา ธาตุน้ำแข็ง ธาตุคริสตัล ธาตุดวงดาว นะคะ หรือว่าธาตุวายุ มันก็ ธาตุแสงก็มี มันมันต้องดูว่าเราอะเด่นอะไร แต่บังเอิญในตัวของเมธาเนี่ย เป็นเป็นไฟลาวาอยู่แล้วนะคะ คราวนี้ว่าพอมาตรงเนี้ยมันมามาประกอบกับมาเจอตรงเนี้ย แล้วคุณรู้มาโหลดเนี่ยมันก็แปลกแล้วเมื่อเช้าเนี่ยตื่นขึ้นมาข้างบ้านมีรถดับเพลิงมาจอดสองคัน ซึ่งซึ่งดับเพลิงก็ต้องมาเวลามีไฟแล้วแต่ตอนนี้เงียบไปแล้วกลับไปแล้วเมื่อกี้ถ่ายภาพไว้เดี๋ยวจะส่งไปให้หน้าแชทว่า มันมันแปลกมันแปลกที่ว่าทำไมเอ่อพลังแห่งธาตุไฟมาถึงมาประจวบเหมาะกันวันนี้นะคะ ก็ ให้ให้แต่ละคนนะคะ ตอนนี้นะคะ เอ่อพลังแห่งหินเนี่ยนอกจากบำบัดไอ้เรื่องพลังลบแล้วเนี่ยเขายังช่วยเยียวยาจิตใจของเราให้เกิดความสมดุลนะคะ ทางด้านแล้วก็ให้มีความเข้าใจอะไรได้อย่างมากขึ้นลึกซึ้งขึ้นนะคะ รวมถึงว่าสร้างสัมพันธภาพที่ดี ให้ให้กับเราด้วย แล้วก็ระบบหายใจของเราเนี่ยก็จะดีขึ้นนะคะ ตอนนี้นะคะก็ให้แต่ละคนมองมองภาพที่วางไว้หน้าแชทนะคะ จะเป็นหินดิบหินดิบเอ่อ black tourmaline นั้นนะ แล้วก็ส่วน สร้อยสร้อยข้อมือนั้นก็คือสร้อย black tourmaline เหมือนกันที่ไว้ใส่ประจำเพื่อปกป้องพลังลบได้นะคะ มองไปแล้วก็เชื่อมไปกับภาพธรรมชาติที่ให้ไว้เป็นภาพเอ่อที่เขาใหญ่นะคะ ภาพดินน้ำลมไฟนั้นนะคะ แล้วก็หายใจ เอ่อเข้าออกลึกยาวช้าแล้วพ่นออกทางปากสามรอบตามแนวทางของพลังจักรวาลก่อนนะคะ เริ่มได้เลยนะคะ หลับตาหายใจรอบที่หนึ่งหายใจเข้าลึกๆ ผ่อนออกยาวๆหายใจเข้าลึกๆ ผ่อนออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ ผ่อนออกยาวๆค่ะ ให้ทุกคนมองภาพเสร็จแล้วนะคะ ให้จินตนาการนะคะ ถึงพลังของ Black Tourmaline นั้นนะคะ ขณะนี้เราจะเอาจิตของเรานะคะ วางไว้ที่จักระอก เคลื่อนไปที่จักระเจ็ด แล้วกลับลงมาที่จักระหกอีกครั้งหนึ่ง ให้เราสัมผัสถึงพลังของ Black Tourmaline นะคะ ที่จะไหลเข้ามานะคะ ไหลเข้ามาจากเอ่อ จากจักรเจ็ดนะคะ ผ่านมาหก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ให้พลังของแบล็กทูมาลีนที่ไหลลงมาจากจักระเจ็ดถึงหนึ่งนะคะ ไหลผ่านจักระหนึ่งลงไปสู่ Mother Earth นะคะ หรือแม่ไกอาของเรา ไปให้ลึกที่สุดไกลที่สุดเพื่อเราไปเชื่อมกับพลังใต้ดินของแม่ไกอาขึ้นมาอีกนะคะ และพลังของแม่ไกอา Mother Earth เนี้ยก็จะไหลเข้ามารวมกันกับตัวเราที่จักระหนึ่ง สอง สาม สี่ ขณะที่พลังสถิตอยู่ที่จักระสี่นะคะ ให้เรารู้สึกอิ่มเอมถึงพลังของแบล็กทูมาลีนที่ไหลเข้ามานะคะ ที่ไหลเข้ามาตอนนี้อยู่จักระสี่ ให้เรากระจายออกไปให้สว่างได้อีก ให้ไกลออกไปได้อีกนะคะ ขณะนี้นะคะ ให้เราฟังเสียงสวดมนต์ เพราะว่าบทสวดเอ่ออิติปิโสถอยหลังนะคะ จะมีพุทธคุณในการชำระล้างคุณไสยมนต์ดำด้วยนะคะ เราฟังตรงนี้สักสามจบทำใจให้นิ่งก่อนส่งพลังออกไปนะคะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ติวาคะพะโถ พุทธังสานุ มวะเทถา สติรตา มะทังสริโร ตนุตนุวิกโรโต ทัสโนปัญสังนรัชชา วิโทพุทธัมมาสัมหัง ระอวาคะพะโสปิติ ติวาคะพะโถ พุทธังสานุ มวะเทถา สติรตา มะทังสริโร ตนุตนุวิกโรโต ทัสโนปัญสังนรัชชา วิโทพุทธัมมาสัมหัง ระอวาคะพะโสปิติ ติวาคะพะโถ พุทธังสานุ มวะเทถา สติรตา มะทังสริโร ตนุตนุวิกโรโต ทัสโนปัญสังนราชชา วิ โทพุทธมาสัพหัง ระอวาคะปะโสติ
ขณะนี้นะคะ เมื่อเรารวมจิตเป็นพลังตั้งมั่นดีแล้วที่จักรสีนะคะ ให้เรานึกถึงหน้าคนที่เราจะส่งพลังออกไปนะคะ นำพลังของแบล็คทัวมาลีนมาไว้ที่มือทั้งสองข้าง และถูมือของเรานะคะ ให้เกิดความร้อน ให้เกิดความร้อน เพื่อเป็นการเชื่อมต่อธาตุขันธ์ของเรา พลังหินแห่งไฟ และพลังงานของแบล็คทัวมาลีนเข้าด้วยกัน และส่งพลังออกไปจากฝ่ามือของเรานะคะ ออกไปจากฝ่ามือทั้งสองข้าง และจักรสีของเรา ไปที่จักระหกและจักระสี่ ของคนที่เราจะต้องการล้างพลังลบกัน ขอให้พลังของ แบล็คทัวมาลีน พลังหินแห่งไฟนี้ ชำระล้าง คุณไสยมนต์ดำ พลังลบ พลังมืดที่เกาะเกี่ยวดวงตา หัวใจ จิตวิญญาณ สมอง ของเขา ให้คลายมาลายหายไป ให้เขากลับมา มีสติ มีดวงตา มีปัญญา มีหัวใจเชเช่นพิมพ์เขียวเดิมของเขาด้วยเถิด ให้ส่งออกไปเลยนะคะ ส่งออกไปให้ให้หมดก๊อกเลยนะคะ พลังจะไหลเติมเข้ามาเรื่อยๆ พลังคือการรับและการส่ง ถ้าเรารับอย่างเดียวนะคะ เราจะป่วยไข้ แต่ถ้าเรารับและเราส่ง เราคือการช่วยเหลือ การผดุง การเยียวยานะคะ ให้กับโลกใบนี้ค่ะ ส่งออกไปเลยค่ะ ส่งออกไปอีกค่ะ ส่งออกไปได้อีกนะคะ ให้หายใจเข้าลึกๆนะคะ ผ่อนออกยาวๆ จากนั้นนะคะ เมื่อเราได้ช่วย มนุษย์ คนรู้จักของเราแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆนำจิตของเรากลับมาที่จักระสี่นะคะ จิตของเรากลับมาที่จักระสี่ เพื่อที่เรา จะแผ่เมตตานะคะ ข้าพเจ้า ขอขอบคุณกายสังขารนี้ ที่ทำให้ข้าพเจ้า ได้มา ร่วมบุญ สร้างประโยชน์ แก่มวลมนุษยชาติในวันนี้ หากไม่มีร่างกายนี้ ข้าพเจ้ามิอาจสร้างภารกิจนี้ได้สำเร็จ ให้ขอบคุณและรักอวัยวะทุกส่วนในร่างกายของเรานะคะ ขอบคุณหัวใจที่เสียสละ ที่อดทน ที่มุ่งมั่น ขอบคุณปอด ที่ช่วยฟอกสารพิษให้เรา แม้ว่าเราจะอยู่ในที่ที่มีฝุ่นเยอะ พี เอ็ม ปอดก็ยังทำหน้าที่ต่อสู้เคียงข้างเราไม่หยุดยั้ง ขอบคุณลมหายใจที่ยังเข้าออกเสมอให้เราได้มีชีวิตอยู่ ขอบคุณดวงตานี้ที่ให้เราได้เห็นสิ่งสวยงามรอบๆกาย หลังจากนั้นนะคะ ให้เราแผ่แสงออกจากหัวใจของเรานะคะ เป็นสีของจักระในร่างกายของเราเนี่ยแหละ เพื่อล้อมรอบออร่าของเราไว้เจ็ดชั้นนะคะ เพื่อที่จะปกป้องจากพลังลบพลังมืดคุณไสยที่จะมากระทบที่จะมากระแทกเราแล้วมาดูดพลังจากเรานะคะ ให้ให้ห่างออกไปที่สุด ชั้นแรกนะคะ ส่งพลังออกไปเป็นแสงสีแดง จากจักรสี่เป็นวงแหวนรอบตัวเรานะคะ เมื่อวงแหวนสีแดงขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เราส่งต่อชั้นที่สองออกไปอีกค่ะ เป็นแสงสีส้ม ล้อมรอบตัวเรานะคะ กว้างออกไปสีส้ม ชั้นที่สามนะคะ เป็นแสงสีเหลือง ส่งออกไปออร่าสีเหลืองล้อมรอบตัวเราไว้เป็นชั้นที่สาม และชั้นที่สี่นะคะ แสงสีเขียว ล้อมรอบตัวเราไว้นะคะ ชั้นที่ห้า แสงสีฟ้า ล้อมรอบตัวเราไว้อีกค่ะ ชั้นที่หก แสงสีคราม ล้อมรอบตัวเราไว้อีกทีนะคะ และชั้นที่เจ็ดนะคะ จะเป็นแสงสีม่วงหรือสีขาวเพชรก็ได้นะคะ ล้อมรอบตัวเรา ตั้งแต่หัวจะหลดเท้านะคะ เป็นได้แสงออร่าเจ็ดชั้นของเรา สว่างไสว ส่งพลังนี้ออกไปให้กว้างออกไปคลุมบ้านเราค่ะ ให้ขยายออกไปในละแวกหมู่บ้านของเราทั้งหมดนะคะ ให้กว้างคลุมไปให้ทั่ว เป็นแสง แผ่ออกไปออกไป ไปให้ไกลไปถึงที่ทำงานของเรา บ้านคุณพ่อคุณแม่ บ้านญาติ บ้านเพื่อน ไปให้ครอบจังหวัดที่เราอยู่นะคะ ประเทศของเราที่เราอยู่ ออกไป ในทวีปของเรานะคะ ทวีปที่เราอยู่ และคลุมไปทุกทวีป ในโลกใบนี้ โลกใบนี้เต็มไปด้วยแสงที่เราส่องสว่างไสวแล้ว ให้ดันออกไป ทะลุออกไปที่จักรวาลนอกโลกของเรานะคะ ไปในกาแล็กซี่ต่างๆ บนดวงดาวนั้น ที่มีดวงดาวเป็นอนันต์ต่างได้รับแสงของเราจนหมดสิ้นนะคะ รวมถึงดาวต้นกำเนิดคุณพ่อคุณแม่ของเราก็ได้รับด้วยนะคะ ดันแสงสีรุ้งนี้ให้ไกลออกไปอีกนอกกาแล็กซี่ไปถึงจุดที่มืดมิดที่สุดในจักรวาลที่ไม่มีแสงใดๆเล็ดลอดไปได้ แต่แสงแห่งคุณงามความดี ความเมตตาปราณีและการช่วยเหลือของเรา ส่งไปถึงนะคะ ส่งออกไปเลยให้สว่างไสวแม้แต่ในที่ที่มืดมิดที่สุดนะคะ ดินแดนที่เย็นเฉียบและมืดมิดนะคะ ไม่มีแม้แต่กระทั่งแสงดาวหรือแสงพระอาทิตย์ ต่างได้รับ แสงอบอุ่น เยียวยาวันนี้แล้วนะคะ โดยทั่วถึงกันนะคะ เขาต่างขอบคุณอนุโมทนามาณที่นี้ด้วย ขอให้แต่ละคนนะคะ หายใจเข้าลึกๆ ผ่อนออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ ผ่อนออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ ผ่อนออกยาวๆ และรู้เนื้อรู้ตัวค่อยๆดึงจิตของเรานะคะ ทุกดวงจิตที่เราส่งออกไป ทุกเส้นสายพลังงานของเรา ให้ดึงกลับมากลับเข้ามาทั้งหมดนะคะ ทุกเส้นสายพลังงานของเราจะไม่มีตกหล่นอยู่ในมิติใดทั้งสิ้นนะคะ จะกลับมาครบร้อยเปอร์เซ็นต์ กลับมาที่สถิตที่จักรสี่นะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ลืมตาค่ะ ขณะนี้เราเป็นคนใหม่ซึ่งเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งแสงสีรุ้งแล้วนะคะ ร่างกายของเราได้ แอคทิเวต เคลื่อนพลังงานใหม่เข้ามาจากพลังหินแห่งไฟนะคะ เราจะเป็นผู้ที่มีเตโชธาตุที่แข็งแรงนะคะ กระชุ่มกระชวย มีปัญญาสว่างไสวนับแต่นี้เป็นต้นไปค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ